มา <coughs> ข้อ21เขาบอกว่า มีสองการทดลองเนอะ โดยมีปัจจัยแตกต่างกันกลไกก็แตกต่างกัน ข้อใดไม่ถูกต้อง คือกราฟสองรูปเนี่ยครับจุดเริ่มต้นคือ50จุดสุดท้ายคือ150เหมือนกันถูกไหมกลไกต่างกันแต่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเหมือนกันก็เหมือนกับจุดหมายกับจุดเริ่มต้นอ่ะ เดียวกันแต่ไปคนละเส้นทาง นะครับก็ถูกละจุดความร้อนเท่ากับ100ก็ถูกจาก50ไป150ข้อ1ถูกนะครับขั้นกำหนดอัตราคือขั้นที่ภูเขาสูงที่สุด ในการทดลองที่1คือ A ไป C ถูกไหมครับ ส่วนการทดลองที่2ขั้นที่ยากสุดคือ F ไป H ถูกไหมเพราะมันต้องข้ามตั้งแต่150เนี่ยความสูงถูกไหมครับอันนี้สูง100นี่สูง100ไม่สูงมากงั้นต้อง F ไป H งั้นข้อ2ก็ถูกถ้าการทดลองที่1เกิดปฏิกิริยาที่อุณหภูมิห้อง การทดลองที่2เกิดปฏิกิริยาที่อุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิห้องหมายความว่าไง เขาก็จะบอกว่าอันที่1เกิดที่มุมห้องแต่อันที่2ยังไม่เกิดที่อุณหภูมิห้องนะอันที่2เกิดยากกว่าอันที่1จริงไหมเธอลองดูอันที่1เดินขึ้นภูเขาสูงเท่าไหร่ครับเนี่ยจาก50ไปเป็น300สูงตั้ง250อันนี้สูงแค่150เองแปลว่าภูเขาอันไหนเดินง่ายกว่ากัน2กับ1เนี่ย1เดินง่ายกว่าใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่า2เดินง่ายกว่าเอ้ย เขาบอกว่า1เดี๋ยวก่อนนะพูดอะไรเขาพูดว่า2เดินยากกว่าอันที่2เดินง่ายกว่าใช่ไหมงั้นข้อนี้ผิดถูกไหมครับข้อ3ผิด ข้อ4ถ้าเราหนึ่งเป็นปฏิกิริยาไม่ใส่ตัวเร่ง2ต้องใส่ตัวเร่ง ก็เป็นไปได้เพราะว่าใส่ตัวเร่งเกิดง่ายขึ้นถูกไหมครับ ก็ตอบข้อ ไหนผิดนะเมื่อกี้ข้อ3ถัดมาข้อ22มีแนวนี้เยอะนะข้อสอบอ่านๆนี้เนาะ โดนหลอกไม่รู้ตัว พิจารณากราฟความสัมพันธ์ครับก็จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายยังคงเดิมเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคำถามข้อใดถูกต้องสำหรับ A บวก B ได้ C ก็เหมือนกัน เธอต้องดูเองนะว่าไหนง่ายไหนยากนะครับ ปฏิกิริยาที่1ในภาวะที่1เกิดช้ากว่าภาวะที่2เธอก็ดูว่าช้ากว่าหรือเร็วกว่าดูจากความสูงภูเขานะลูกที่สูงที่สุดลูกที่ข้ามยากที่สุดอย่างนี้ลูกที่ข้ามยากที่สุดคือลูกแรกคือสูงเท่าไหร่ครับ3ช่อง อันนี้ลูกที่ข้ามยากที่สุดสูง4ช่องแปลว่าใครยากกว่า2ยากกว่า1ถูกไหมครับ1ต้องเกิดเร็วกว่า2สิข้อนี้ก็เลยผิดนะครับตรงคำว่าช้ากว่า ปฏิกิริยาในภาวะที่1มีจำนวนอนุภาคที่มีพลังงานอย่างน้อยเท่า EA มากกว่าปฏิกิริยาที่2ประโยคนี้แปลว่า1เกิดง่ายกว่า2เอาง่ายๆ1มีพลังงาน ที่เกิน EA มากกว่า2 1เกิดง่ายกว่า2ถูกไหมครับ1เกิดง่ายกว่า2ถูกไหม เพราะว่าภูเขาที่1ขึ้นง่ายกว่าภูเขาที่2งั้นข้อนี้ถูกถัดมาข้อ3 1เป็นปกติ2ตัวเร่งไม่ใช่ละต้อง1อ่ะมีตัวเร่งแล้ว2กับปกติสลับกันนะครับ ข้อที่4ขั้นที่3และขั้นที่1 ไหนว่าขั้นที่3และขั้นที่1เป็นขั้นกำหนดอัตราในปฏิกิริยา ที่1และภาวะที่2อ๋อเขาบอกว่าขั้นที่3ของอันที่1ก็คือขั้นนี้ลูกเล็กๆเนี่ยข้ามง่ายจะตายลูกนี้ ไม่ใช่ขั้นกำหนดขั้นกำหนดคือขั้นแรกนี่ ตรงนี้นะครับ ส่วนลูกที่2เนี่ยขั้นกำหนดคือขั้นนี้ ขั้นนี้ต่างหากกำหนด ขั้นนี้กำหนดนะครับ โอเคงั้นไม่ใช่1และ2ต้องเป็นอะไรครับ ต้องไม่ใช่ขั้นที่3และ1ต้องเป็นขั้นที่1และ2ครับต้องแก้เป็นขั้นที่1และ2ขั้นที่1ของอันที่1และขั้นที่2ของอันที่2ถึงจะถูกนะครับ พี่ว่าทุกคนน่าจะทำได้นะ หรือว่าพี่ว่าผิด ถัดมาข้อ23ครับ TX กับ TY TY ต้องสูงกว่า TX ถูกไหมพอโยไปทางขวา อ่ะ เขาบอกที่ TX ชนบ่อยกว่าที่ TX ชนกันทุกทางที่ถูกต้องมากกว่าไม่เกี่ยวเลยคือทิศทางขึ้นกับตัวเร่งชนบ่อยก็ต้อง TY สิครับที่ TX โมเลกุลสารต้นชนกันแรงกว่า TX จะแรงกว่า TY ได้ยังไง TX พลังงานก่อกัมมันต่ำกว่าที่สองภาวะนี้พลังงานก่อกัมมันเท่ากันพลังงานก่อกัมมันจะไม่เท่ากันแต่เมื่อมี EA นะครับพลังงานก่อกัมมันไม่ใช่พลังงานที่ไป เขาเรียกว่า ไป เป็นสาเหตุให้เกิดปฏิกิริยาพลังงานก่อกัมมันคือเกณฑ์ต่างหากนะครับไม่ใช่พลังงานสาเหตุ ฉะนั้นเนี่ยผิดทุกข้อเลยก็ตอบ มีข้อไม่ถูกกี่ข้อก็4ข้อนะครับ ต่อมาข้อ24ครับการเตรียมสบู่เป็นปฏิกิริยาเนื้อผสมอันนี้ทุกคนอาจจะเคยรู้มาว่าปฏิกิริยาเตรียมสบู่มันเกิดจากไขมันกับ ด่างถูกไหม แต่มันเรียกว่า saponification ยังเรียนไม่ถึงในเทอมหน้าอินซีเนี่ยสนุกเชียวนะครับ ก็ควร การคนสารละลายที่อุณหภูมิคงที่จะช่วยเกิดเร็วขึ้นเพราะว่าเขาพูดถึงการคนนะครับถ้าข้ออื่นเหตุผลข้อไหนไม่เกี่ยวกับการชนก็ผิดไปการคน เพิ่มพลังงานจลน์ เดี๋ยวก่อนเพิ่มพลังงานจลน์ต้องเพิ่มอุณหภูมิถูกไหม ไม่ใช่การคน การเพิ่มพลังงานจลน์ให้สารทำให้ชนกันแรงขึ้นชนแรงขึ้นก็มาจากอุณหภูมิอีกไม่เกี่ยวอีกทำให้พลังงานก่อกัมมันลดลงอันนี้ต้องตัวเร่งถูกไหมครับ อธิบายไปด้วยนะ ส่วนข้อ4เพิ่มความถี่ใช่เพราะการคนทำให้มันเข้าถึงกันมากขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่มพื้นที่ผิวอะครับ แต่มันไม่มีช้อยไหนบอกว่าเพิ่มพื้นที่ผิวก็ต้องเพิ่มความถี่ในการชนเพราะมันจะชนถี่ขึ้นนะครับ จริงๆควรจะบอกเพิ่มพื้นที่ผิวถึงจะสวยสวยเก๋เท่ไม่หยอกใครที่สุดเลยนะครับก็คือต้องเพิ่มพื้นที่ผิวเพราะน้ำมันกับเบสในสารละลายในน้ำเนี่ยมันแยกชั้นกันนะครับมันต้องเขย่าหรือคนให้มันสัมผัสกันเยอะๆ ถัดมาข้อ25เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ กเร็วกว่าขอทั้งสิ้นยกเว้น กจะเร็วกว่าขอได้มาดูกันนี้ปริมาณสารกับเวลา อันนี้กอเพิ่มขึ้นเร็วเห็นไหมขอเพิ่มขึ้นช้ากว่าแปลว่ากอเร็วกว่าขอ นะครับ ถัดมา อันนี้พลังงานอันนี้การดำเนินไปแต่ว่าถ้าภูเขาเตี้ยกว่าจะต้องเร็วกว่าถูกไหมเธอสังเกตว่ากราฟแต่ละข้อแกนมันเปลี่ยนนะครับเธออย่าไปยึดมั่นกับอะไรบางอย่าง อันนี้กอข้ามง่ายกว่าขอแปลว่ากอเร็วกว่าขอก็ถูกอีก ถัดมาจำนวนโมเลกุล ขอเนี่ยมันโยไปทางขวาพลังงานเยอะกว่ากอแปลว่ากอต้องช้ากว่าขอถูกไหมครับข้อนี้ผิดแล้ว เพราะเขาบอกกอต้องเร็วกว่าขอ นะส่วนข้อนี้ พลังงานเหมือนกราฟคันนี้2 2กับ4เหมือนกัน เห็นว่ากอเนี่ยครับขึ้นง่ายขอขึ้นยากขอลูกเดียวก็จริงแต่ว่ามันลูกสูงส่วนกอ2ลูกแต่ลูกไม่สูงมากนะครับจะพบว่ากอไก่ข้ามง่ายกว่าขอไข่มีที่พักด้วยเห็นไหมสมมติถ้าให้เราขึ้นภูเขาอ่ะขึ้นลูกขอไข่กับขึ้นลูกกอไก่ เราขึ้นแบบไหนครับ เราขึ้นขอไข่เอ้ยขึ้นกอไก่ดิขึ้นไปแล้วพักก่อนแล้วขึ้นต่อแต่ถ้าทีเดียวลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยเหนื่อยตายนะครับเหมือนกันนะ ถัดมาข้อ26มีตัวเลขมาเกี่ยวข้อง ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นทันทีถ้าพลังงานที่ได้จากการชนอนุภาคมีค่าไม่น้อยกว่า 11,000 เขาจะบอกว่า EA ของปฏิกิริยานี้คือ 11,000 เอ้ยไม่ใช่ 11,000 10,100 เธอลองมาดูซิว่าภูเขาลูกไหนสูงสุดครับ ลูกที่1เท่าไหร่ไม่รู้ต้องมานั่งบวกลูกที่2 6,500 ลูกที่3ก็ตรงเนี้ยเท่าไหร่อ่ะก็พี่ว่าลูกนี้สูงสุดอ่ะก็คือถ้ามีพลังงานจลน์ไม่น้อยกว่า 6,500 จะเกิดปฏิกิริยาได้เลยนะครับงั้นข้อ1ก็ยังไม่ถูกมันต้องแก้เป็น 6,500 ลูกนี้สูงสุดถูกไหมครับ ไม่ใช่เอาความสูงแต่ละลูกมารวมกันนะไม่ต้องขนาดนั้น อัตราการเกิดปฏิกิริยานี้ถูกควบคุมด้วยปฏิกิริยาขั้นตอนย่อยที่3ขั้นที่1คือภูเขาลูกแรกขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นไหนควบคุมครับขั้นที่2เพราะภูเขาตัวนี้ขึ้นยากสุดไง ถ้าเธอข้ามภูเขาลูกนี้ได้ เป็นการการันตีว่าเธอข้ามทุกลูกได้ถูกไหม เหมือนเธอกระโดดข้ามรั้วสูง60เซนติเมตรได้แต่ว่าเธอต้องข้ามรั้ว50เซนติเมตรได้ด้วยนะหลักการคล้ายๆกัน ถ้าปฏิกิริยานี้ไม่เติมสาร A A เป็นตัวเร่งถ้าไม่เติมสาร A พลังงานของ B เล็กจะเพิ่มขึ้น B กับ X เนี่ยครับมันคือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวเลยจะเติมตัวเร่งไม่เติมตัวเร่งจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายก็จะยังคงเหมือนเดิมตัวเร่งไปเปลี่ยนแค่เส้นทางแต่ไม่ไปเปลี่ยนจุดหมายกับ จุดเริ่มต้น ปฏิกิริยารวมคายพลังงาน 3,900 อันนี้ถูกเลยเพราะว่ามันเทียบจากตอนแรกกับไม้เส้นนี้นั่นก็ถูกข้อ4เลยจริงๆข้อนี้ไม่ต้องการจะทำอะไรให้เธอผิดหรอก เขาต้องการให้เธอเสียเวลาไปวิเคราะห์ข้อ1 2 3แล้วมาเจอข้อ4ถูกแต่ถ้าใครอ่านจากล่างขึ้นบนเฮ้ยข้อนี้ถูกเอ๊ะ ง่ายไปแบบว่าก็ต้องมาเสียเวลา1 2 3อยู่ดีไม่ว่าเธอจะอ่านจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนเธอก็จะเสียเวลา นะเพราะถึงอ่านเจอข้อ4ก่อน มันก็เฮ้ยข้อสอบเตรียมนะเว้ย อะไรจะง่ายขนาดนั้นเอาละต้องมานั่งอ่านข้อ1 2 3ยังไงก็เสียเวลาครับข้อนี้27ถึง32 6ข้อสุดท้ายแล้วครับ